วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อ ทำพิธีกล่าวเปิดงานขอบคุณครับผมนิมนต์ครับ
เปิดงานเลย
ครับงานกฐินงานปฏิบัติธรรมกฐิน
ขอแสดงความนับถือพระอาจารย์บัวเรียน และพระภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญพร ญาติโยม ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้ ทางวัดป่าสะพานสอง ได้ ปรารภว่าให้อาตมาภาพมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ นานาสาระ ไม่มีหัวข้อว่างั้นนะ แต่เนื่องจากในวันนี้ ทาง วัดป่าสะพานสอง มีการปฏิบัติธรรม แล้วในวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันทอดกฐิน ดังนั้นอาตมาภาพก็ต้อง ขอแสดงความ ชื่นชมยินดี กับบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชน ญาติโยมนั้น ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดตาก ไม่ใช่เฉพาะในหมู่บ้านนี้ ก็มาจากหลายๆสถานที่ด้วยกัน จากสุโขทัย จาก กรุงเทพ นครปฐมมาเลอะเลยสุพรรณบุรีระยองก็มาหมดเลย ต้องขออนุโมทนา ดังนั้น งานการปฏิบัติธรรมโยม เมื่อเรามีอายุมากแล้วเนี่ย ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดเลยที่จะ เทียบเท่ากับธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง ที่ ทุกคนเนี่ย ถ้า คิด ปฏิบัติ ในทางที่ดีแล้วเนี่ย นอกจากปฏิบัติธรรมไม่มีเลย ดังนั้นเขาว่าคนเราเนี่ยเมื่อมีอายุมากแล้วเนี่ย อะไรจะดีเท่ากับธรรมะ การเท่าการปฏิบัติ นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเราไม่ติด เราไม่ยึด สิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้ใจของเรานั้น สบาย คนเรานั้น จะมีความสุข หรือจะมีความทุกข์ ก็อยู่ที่ใจ นะ ถ้าเรามาปฏิบัติธรรม เรามีแต่ความตั้งใจตั้งจิตตั้งใจที่จะมาปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะได้ ทางใจ ดังนั้น ถ้าเรา ปฏิบัติ ได้ดี นึกถึงหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ทำไม เจ้าชายสิทธัตถะ ถึงออกบวช นะ เพราะว่า ไม่เห็นสิ่งหนึ่งประการใดเลย นะที่จะ มาเทียบเท่ากับจิตใจของเราได้ เมื่อมีอายุมากแล้วเนี่ยมีอยู่สองทางด้วยกัน ทางใจ ก็คือธรรมะ แต่ทางกายนะ ใจเราเนี่ยญาติโยม ถ้าใจเราไม่ตั้งมั่นเนี่ย มันก็จะ เซไปเอ็นไปเอ็นมา เหมือนกันละสังขารร่างกายของคนเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยเมื่อมีอายุมากแล้วเนี่ย ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด ที่จะเทียบเท่ากับ ไม้เท้าผู้เฒ่า ดีกว่าลูกเต้าอกตัญญู นะ เมื่อเรา อายุมากแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีที่พึ่ง ไม่มีธรรมะ รักษาใจของเราเนี่ย ใจเราก็จะวอแวกวอกแวกไปแล้วเราก็คิดนู่นคิดนี่ สังขารร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีไม้เท้าเนี่ย เราก็จะเซไปเซมาอาจจะล้มลงได้ เขาถึงบอกว่าแล้วลูกเต้าในสมัยปัจจุบันเนี่ยญาติโยม เราจะ คอยแต่จะพึ่งเขาอย่างเดียวเนี่ย มันก็คงจะยากพอสมควร ดังนั้นเขาถึงบอกว่าไม้เท้าผู้เฒ่าไม้เท้าผู้เฒ่า ดีกว่าลูกเต้าอกตัญญู ไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าเนี่ยถ้าเรา มีไว้ แม้กระทั่งไล่สัตว์ที่ดุร้ายได้ไม่ว่าจะเป็น สุนัขเป็นวัวเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราป้องกันได้ แม้กระทั่งเราจะเดินทางไปไหนเรามีไม้เท้าคอยยันว่า ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอะไรต่างๆก็พึ่งเราได้ ดังนั้นเราต้องคิดอย่างหนึ่งว่า เราจะทำอย่างไร นะทำอย่างไร ให้จิตของเราเนี่ยปกติ อย่างวัดป่าสะพานสองนะญาติโยม ถือว่าเป็นวัดที่ อยู่ในระดับต้นๆของจังหวัดหรือของประเทศด้วยซ้ำไป นะ เพราะเขามีการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์บัวเรียนก็จะต้องมีการปฏิบัติธรรม แล้วศรัทธาญาติโยม เมื่อได้ฟัง สื่อทางวิทยุก็ดีทางโทรทัศน์ก็ดี โยมก็มา ปฏิบัติกัน ดังนั้นให้เราคิดอยู่อย่างว่าคนเราเนี่ย เราอยู่ไม่เกิน100 ปี เราก็ต้องตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะทำอะไร ให้เกิดประโยชน์ แก่ตัวเราเอง ต่อชาติบ้านเมือง อย่างอาจารย์บัวเรียนนะญาติโยม ถ้าเรามองดูผิวเผินเนี่ย ท่านอาจจะเป็นคนอาภัพ แต่ถ้าเราดูให้ซึ้งให้ถึงจิตใจจริงๆแล้วเนี่ย ท่านเป็นบุคคลที่ประเสริฐมากที่สุด นะ ทั้งที่ ตาของท่านเนี่ย ก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นแต่ใจของท่านเนี่ยสว่างไสวมองอะไรทะลุปโป่งไปหมด ญาติโยมเราหนูที่ศาลาที่เรานั่งเนี่ย เป็นความคิด เป็นฝีมือของใคร อุโบสถ ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เพราะอาจารย์บัวเรียนท่านมโนภาพออกไปว่าจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วสิ่งออกมา ก็เป็นอย่างที่ท่านคิด ท่านอาจจะมองไม่เห็น แต่ญาติโยมมองเห็น นะญาติโยมมองเห็น เนี่ยดังนั้นคนเราเนี่ยญาติโยม อะไรที่จะเสมอกับการที่จิตใจของเราไม่มี นะ ใจของคนเราเนี่ยญาติโยม สามารถที่จะมองอะไรให้ทะลุปุโปร่งได้ เหมือนกับอาจารย์บัวเรียน ท่าน มาอยู่ตรงนี้ญาติโยมก็ประมาณ20กว่าปีเนาะ ประมาณ20กว่าปีมาแล้วเนี่ย คนระดับที่มี หูตาดีมี สมประกอบทุกอย่างเนี่ย ทำไม่ได้เหมือนกับอาจารย์บัวเรียน
มาอยู่ปี 43 ครับ 2543 มาอยู่
43
ครับ
53 63 ก็
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปีมาแล้ว ญาติโยม ก็ได้ที่พึ่งทางใจก็คือที่นี่แหละนะ ถ้าที่นี่ไม่เป็นที่พึ่งทางใจแล้วเนี่ย ญาติโยมไม่สามารถจะมาจากไกลๆได้อย่างสุพรรณบุรีเนี่ยนะไกลนครปฐมกรุงเทพระยอง แม้กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงที่สุโขทัย คนในจังหวัดตากถามว่าคนจังหวัดตากมีถึงครึ่งไหม
มีไม่กี่คนครับที่มาเนี่ย
มีไม่กี่คน
ครับมีไม่กี่คนเพราะว่า อาจจะมาวันพรุ่งนี้เช้าเพราะอยู่ใกล้มาเมื่อไหร่ก็ไม่ได้อย่างนี้ทำนองนั้นนะครับ
ทำนองที่ว่า ไกลเกลือกินด่างเนาะ
ก็คือเขามาได้บ่อยๆครับ
ครับ เข้ามา
ก็เลยว่าวันนี้ก็เป็นสักวันเพราะว่าอาจจะไปงาน กฐินวัดโคกภูเหนื่อยก็เลยพักเดี๋ยวเช้ามาค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็พูดถึงกฐินวัดโคกพลูก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับคณะกรรมการศรัทธาวัดป่าสะพานสอง ว่ามีงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยจะต้องมีประจำนะไม่ว่าจะเป็นการสอบธรรมเป็นการเทศงานกฐินต่างๆเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญเพราะว่า ได้แรงจูงใจจากท่านอาจารย์บัวเรียนก็ศรัทธาของญาติโยมเนี่ยโยมนี่ก็ไปวันนี้จำได้น่าได้อยู่
ครับโยมทองหยาดโยมอ้วนสุนันตะเขาออกลงทานส้มตำครับฝีมือส้มตำ
โยมต้องญาติ แต่อาตมาภาพเสี่ยงโยม
ครับ
จำชื่อคนไม่ค่อยได้ แต่ถ้าไปไหนถ้ามีโยมแนะนำตัวแนะนำต่างๆเนี่ยดีใจนะอาตมาดีใจ นะมันดีใจ ไงๆก็แล้วแต่นะโยมนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ใช่มีได้ง่ายๆที่แต่ละที่จะปฏิบัติให้ศรัทธาญาติโยม มาอยู่ ด้วยการตั้งอกตั้งใจความพร้อมทั้งกายและใจเนี่ยหาได้ยากนะ แต่โยมที่มานี่อยู่ที่เนี่ย ก็ถือว่าเป็น สถานนี้เป็นที่สปายะนะโยมเนาะเป็นที่สบายกายสบายใจ เงียบสงัด นะ ญาติโยมก็ปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ไม่โวแวไม่คิดโน่นคิดนี่นะ เราไม่ยึดติดอะไรต่างๆเรามาอยู่ตรงนี้ เราสบายใจ เมื่ออาจารย์บัวเรียนจัดติดอะไรก็มาทุกทีอาตมา มาตั้งแต่6 โมงโยม มาตั้งแต่6 โมงนั่งไปนั่งมาลืมไปเราจะพูดอะไรเนาะ <laughs> ลืมไปหมด
คือแค่หลวงพ่อมาเยี่ยมมาเยือนก็มีกำลังใจก็รู้สึกดีครับ เขาบอกว่าช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองความรุ่งเรืองก็ปรากฏหลวงพ่อมาเยี่ยมแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ เป็นความสุขของผมด้วยความสุขของญาติโยมด้วยครับ
นะญาติโยมก็อย่าลืมนะโยมนะ คือใจเราก็นอกจากธรรมะไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นที่พึ่งได้เนาะ ส่วนทางกายนั้นก็อย่างที่ว่า ไม้เท้าผู้เฒ่าดีกว่าลูกเต้าอกตัญญูนะตรงนี้นะอาตมาไม่ลงรายละเอียดเนาะ เพราะว่า อาจารย์บัวเรียนก็ท่านก็ได้พูดว่าหลวงพ่อมาสัก5 นาทีก็ได้10 นาทีก็ได้2-3 นาทีก็ได้อะไรประมาณนั้นนี่นะ นอกจากอาตมาจะมาพูด ในเริ่มต้นนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมี ท่านพระครูประโชติรัตนากร บุกพระรูปนี้ไม่ธรรมดาโยม ด็อกเตอร์ นะเดี๋ยวก็ญาติโยมก็คงจะรู้สิ่ง ที่โยมไม่เคยรู้ หรือรู้แล้วอาจจะ ฟังแล้วอาจจะเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ดังนั้นวันนี้ ก็เพื่ออาจารย์บัวเรียน เมื่อมีสิ่งหนึ่งการใดอาจารย์บัวเรียนบอกว่าหลวงพ่อไปเช็ดตรงนี้หน่อย ก็ต้องมานะก็ต้องมาอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ถามว่าอาตมาได้พักไหมไม่ได้พักเลยตั้งแต่เช้า ตอนบ่ายกฐินเสร็จแล้วก็ไม่ได้พักไม่ได้อะไรก็ดูแลพวกนงเนนเก็บนู่นเก็บนี่อะไรต่างๆก็ไม่ได้พักแต่ เพื่อ ศรัทธาญาติโยมที่มีศรัทธาของอาจารย์บัวเรียนอาตมาเองก็ต้องมานะก็ต้องมาอย่างน้อย เพื่อเป็นกำลังใจนะกำลังใจให้อาจารย์บัวเรียนแล้วก็ ศรัทธาญาติโยมนะที่มาจากหลายๆที่หลายๆแห่งด้วยกันนะก็จะได้มาพบเห็น สิ่งต่างๆ แต่อาตมานั้นเป็นคนที่พูดไม่เก่งโยมพูดไม่เก่งธรรมะก็ไม่มีอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ธรรมะก็ไม่มีก็เลยพูดกับโยมก็เป็นแบบนานาสาระอะไรต่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วอาจารย์บุญเรียนสมควรหรือยังครับ
ครับขอบคุณหลวงพ่อครับแล้วแต่หลวงพ่อเห็นสมควร
ก็ ยังไงก็ได้มาพบกับญาติโยมเนาะญาติโยมเนาะ เนี่ยมาไปที่ไหนไปพบเห็นที่ไหนเจอที่ไหนก็ทักทายกันบ้างนะครับ แต่คงจำกันไม่ได้เพราะว่า
คืออย่างนี้ครับชาวบ้านคำว่าเจ้าคุณหรือเจ้าคณะจังหวัดเขาไม่กล้าครับเพราะว่าเขากลัวว่าเวลาเขาไปกลัวถูกดุกลัวเก้อกลัวเขินอะไรเงี้ยคำว่าเจ้าคุณเขาไม่กล้าเลยครับ
คือสำหรับ เจ้าคุณอื่นหรือไหนก็แล้วแต่นะแต่อาตมาไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ฮะ
ถ้าโยมเกิดเขาเรียกไม่ถูกครับว่าถ้าเกิด
ถ้ายอมเรียกหลวงตาแล้วโอ้โหยิ่งชื่นใจ
ได้ไหมครับ ถ้าเกิดเขาเรียกหลวงตาหลวงพ่อหลวงลุงหลวงน้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้โอ้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ได้นะ ไม่มีปัญหานะ
ยินดีด้วยซ้ำไป
เพราะว่า บางทีชาวบ้านเขาไม่กล้าเอ๊ะจะคุยกับเจ้าในจังหวัดคุยกับพระครูหรือคุยเจ้าคุณเนี่ยเขาไม่กล้าพูดอะครับบางทีก็อยากจะเข้าไปกราบแต่กล้าพูดไม่เป็นนะครับ
คือส่วนใหญ่อาจารย์บัวเรียนครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกหลวงตามากกว่า
อ๋อเรียกหลวงตานะครับ
เรียกหลวงตา อาตมาก็มองดูตัวแก่ขนาดนั้นนะเนาะเขาเรียกหลวงตา
นี่แหละก็เป็นสาเหตุที่โยมเวลาเจอหลวงพ่อมาลบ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 
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆนั้นมันไม่ใช่
กลัว
เรื่องที่เราจะมา ต้องคิดหนักคิดอะไรต่างๆ
แต่ก่อนผมเป็นน้อยครับหลวงพ่อ
เราถือว่ากันเอง
ถ้าเป็นน้อยเจอพระครูไปเจ้าขึ้นหรือผมจะหลบเพราะผมกลัวมาก กลัวพูดกับท่านไม่ถูกกลัวทำผิดไปแล้วท่านจะตุจะดาจะตะคอกจะหวัดสั่นเลยครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าไปหา พออยู่นานๆเขาเอ๊ะพระครูก็เหมือนเราธรรมดาท่านเจ้าคุณก็เป็นอย่างนี้ผมก็เลย
ใช่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
กล้าขึ้นครับ
จะเป็นใครก็แต่ระดับไหนก็ตามญาติโยม อย่าไปคิดว่าเป็นอะไรต่างๆนะไม่กล้า เขาถือว่าเป็นพระเป็นลูกหลานของญาติโยมเนาะ เป็นพระเป็นลูกหลานของญาติโยมนี่แหละดังนั้นถ้าเราไปหลงตรงยศถาบรรดาศักดิ์ได้ฉันเป็นนู่นเป็นนี่ จะ กับบรรดาศรัทธาญาติโยมจะต้องอยู่นี่ไม่ใช่ ยิ่งเหมือนเดิมยิ่งเรียกหลวงลุงหลวงอาหลวงน้าหลวงอาหลวงตาหลวงอะไรด้วยยิ่งชอบใหญ่
ได้นะครับ
ถือว่าเป็นกันเองฮะถือว่าเป็นกันเอง
ได้นะครับเพราะโยมจะไปเรียกพระเดชพระคุณ
ไม่ต้องเลยครับท่านอาจารย์บัวเรียน
สมณศักดิ์บางทีเรียกไม่ถูกนะครับ เขาก็เรียกหลวงพ่อหลวงตาอะไรอย่างนี้นะครับ
เรียกหลวงน้าหลวงอาหลวงตาอะไรเราถือว่ากันเองมากที่สุดเลย
ได้เลยนะครับโอ้ดีมากเลยอ้าว สบายใจแล้วโยมทีนี้ไปเจอหลวงพ่อที่ไหนเราก็เรียกธรรมดา
คือส่วนใหญ่จะเรียกหลวงตา <laughs> อะไรในวันนี้ก็เนาะเป็นการที่ว่า มาพบกับบรรดาศรัทธาญาติโยม ที่เดินทางมาจาก หลายๆจังหวัดมาร่วมการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็เป็นการที่พึ่งทางใจของเรานะถ้าเราปฏิบัติได้มากก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราเองนะเราเองเราทำมากเท่าไหร่บุญกุศลตัวเนี้ย มันก็เป็นของเรานะเราปฏิบัติได้มากเราก็ได้มากนะ ดังนั้นเขาบอกว่า บุญกุศลหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ย มันเป็นของเฉพาะ นะแต่บุญกุศลเนี่ยถ้าเราทำยิ่งทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากเท่านั้นแม้กระทั่งเรา ล้มหายตายจากโลกนี้แล้วบุญก็ตามเราไป ญาติโยมก็ลองดูนะ ส่วนที่จะเป็นไอ้ทรัพย์เนี่ยมีทรัพย์ภายในกับทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกนิยม นี่ไม่ว่าจะเป็นรถเป็น รถลาบ้านช่องทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ย เราก็ใช้ได้เฉพาะที่เรายังมีชีวิตอยู่แค่นั้นเอง เมื่อเราล้มหายตายจากโลกนี้ แล้วทรัพย์สินเงินทองต่างๆนั้นก็ต้องตกเป็นของคนอื่นไป เราเอานำอะไรไปไม่ได้เลยนะ ญาติโยมเคยเห็น ตอนที่เขารดน้ำศพไหมโดยเฉพาะบุคคลที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีต่างๆเนี่ย รดน้ำศพเนี่ยมือที่กำอยู่เนี่ยเขาก็ยังมาจับให้แบออกว่าเขากลัวจะว่า เอาอะไรติดมาติดมือไปบ้างนะเขาก็ยังกำตัวโอ้นี่ไปแต่มือเปล่านะไม่ได้มีอะไรไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเขาบอกว่า เราอย่าไปติดยึดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะเราก็ใช้ได้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ แล้วเรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะทานอะไรเราจะทำอะไรก็ทำได้ อย่างญาติโยมเนี่ยยังมีพลังอยู่ มาปฏิบัติธรรม ก็เป็นของญาติโยมเองนะ ดังนั้นก็ แต่ถ้า เราคิดว่าไอ้นั่นก็ของกูนี่ก็ของกูอะไรเราไปไม่ได้สักอย่างแม้กระทั่งที่เรามีชีวิต เราอยากจะทานอะไรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทานไปเลยญาติโยมเคยไปเยี่ยมคนป่วยโรงพยาบาลไหม คนนู้นก็เอาของคนนี้มาเยี่ยมคนนี้ก็ของไปเยี่ยม แต่มองดู ทานอะไรก็ไม่ได้ นึกอยากจะทานก็ทานไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะญาติโยมมีอะไรทานให้เต็มที่นะโยมนั้นมีชีวิตอยู่เนี่ยเราอยากจะทานอะไรต่างๆทำไปเลย เรา ถ้าเราไป นอนประงับอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ย ลูกหลานเอาโน่นนี่ไปเยี่ยมก็ทานอะไรไม่ได้สักอย่างนี่ก็ ให้ข้อคิดนะโยมเนาะ ข้อคิดวันนี้ก็คงจะ ถึงเวลาเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ท้ายที่สุดนี่นะก็อ้างอิง คุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยบุญกุศล ที่ญาติโยมได้ทำแล้วในอดีต ในปัจจุบัน แล้วก็จะทำต่อไปในอนาคต จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ให้ญาติโยมเจริญด้วยจตุรพิธพรคือพร10 ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณทั้งสามสมบัติประสบแต่ความสุขกายสบายใจ นึกคิดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นไปทำนองของธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงเจริญก็น่ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
สาธุ อ้าวกราบ กราบ กราบ ขอเชิญคุณโยมมีนาพร มนตานอบประธานกฐิน เป็นตัวแทนของบรรดาบาสกบาสิกาถวายทายทาน ให้มีโอกาสได้บำเพ็ญบุญเต็มที่วันนี้ เพราะไม่มันหอนครับถือไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มันหอน ถือไว้เดี๋ยวถ้าวางไว้มันหอน
มีนะโยมนะ
ครับ ก็นี่ครับประธานกฐินปีนี้ครับ อยู่จาก
โยม
อำเภอพะเยาอำเภอดอกคำใต้
ร่วมโมทนากฐินด้วยเนาะ สาธุ
เดี๋ยว หลวงพ่อให้พรจัดจมนะครับ นะให้พร
โยมรับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปดิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะ รัง
สาธุก็กราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งครับที่เมตตามาเยือนวัดป่าสะพานสอง รู้สึกดีใจมีความสุขที่หลวงพ่อมานะครับทุกครั้งที่เจอหลวงพ่อมีความสุข ไม่ตกใจกลัวครับ <laughs> ถ้าเป็นเจ้าคุณอื่นบางทีผมไม่กล้าหลบเลยแล้วผม ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งครับ